สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะมา เล่าประสบการณ์ฮาๆนิดๆหน่อยๆสู่กันฟังเป็นคลิปส่งท้ายปี ปีนี้มันปีพศอะไรวะ พุทธศักราช 2563 ใช่ไหมปี 2020 วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 31 ธันวาคม เป็นวันสุดท้ายของปี ปีหน้าเราก็มาเริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ แล้วก็อะไรที่มันผ่านมาแล้วสิ่งที่ไม่ดีสิ่งมันที่มันห่วยแตกสิ่งที่มัน เลวร้ายก็ให้มันผ่านพ้นไป เหมือนเราเป่าอากาศแล้วฟู่ให้มันหายไปเลยเนาะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนดูแลสุขภาพตัวเอง นอนหลับให้ ครบ8ชั่วโมงนะ งดน้ำตาลงดแป้งดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายวันละ 10-15 นาที control คุมอาหารได้ก็ดีนะ เรื่องนี้ก็ จะเป็นเรื่องเล่า สัตว์ที่ ต่ายอะกลัวคืออะไรรู้ไหมคือแมลงสาบเว้ย แมลงสาบเนี่ยพูดแล้วแม่งก็สยองว่ะ แมลงสาบเนี่ยตอนนั้นน่ะที่เริ่มกลัวฝังใจเลยนะเว้ยคือ ตอนเด็กๆอ่ะตอนนั้นอยู่ประมาณ ประถม แล้วก็ไปเดินห้างก็ไปกับพ่อกับแม่เลี้ยงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอไปเสร็จปุ๊บแม่เลี้ยงอ่ะแกบอกว่า เนี่ย มีแมงสาบเกาะไหล่ตอนแรกก็ไม่เชื่อเว้ยโอ้ยขี้โม้ไม่มีอะไรหรอกพอหันไปเว้ยมันอย่างนี้เลย ขี้หนวดมันแบบอย่างนี้อย่างเงี้ยโห กรี๊ดแตกแบบ ฮ่าหลังจากนั้นก็เลย กลัวแมงสาบแบบว่าขึ้นสมองเลยแบบกรี๊ดกราดกระตู้หู เรื่องเล่าเรื่องแรกแล้วแบบคือเราออกไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอยู่ที่แบบเช่าหออยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อยู่คนเดียวเป็นสาวโสด ทำงานออฟฟิศเก็บเงินเงินที่ได้มาก็มาจ่ายค่านั่นค่านู่นค่านี่อะไรอย่างงี้ วันนั้น เดินเข้าไปในห้องน้ำ หอที่อยู่ที่เนี่ยมันจะอยู่ซอยเซ็นทรัลบางนามันจะเป็นหอที่ค่อนข้างแบบ ท่อ
ท่อน้ำเหม็นมากเลยเว้ย
แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้แม่งปรับปรุงหรือยังนะ เข้าไปในห้องน้ำก็เห็นแบบโอ้โหแมงสาบตัวเท่านางพญาเลยชิบหายเหอะ ตัวแบบ โหเนี่ยตัวใหญ่เท่าแบบความยาวดูดิ เนี่ยเท่านิ้วโป้งอะเห็นปะ คือใหญ่มากใหญ่มาก เราก็ตกใจเว้ยเราก็เฮ้ยเอาไงเอาไงดีวะเออ เราอยู่คนเดียวเราต้อง อย่าไปกลัวมันเว้ยเราต้องมีอุปกรณ์ในการแบบว่ากำจัดมันออกไปอะไรอย่างงี้ ก็ไปตัก <laughs> ไปเอาที่นี่ที่โกยขยะกับไม้กวาด ก็บอกว่าให้ <laughs> คนบ้าอะไรคุยกับแมงสาบก็ฉันน่ะสิฉันน่ะสิก็คุยกับมันเฮ้ย ถ้าแบบเองอะ ไม่ยอมไต่ขึ้นมาที่โกยขยะกูจะตีมึงตายคาห้องน้ำเลยนะเว้ย อ้อแม่งไต่ที่โกยขยะแบบเรียบร้อยแม่งไม่บินด้วยไต่เสร็จปุ๊บเปิดประตูมุ้งลวดปุ๊บ ข้าพเจ้าเนี่ยโยนปึ้ง โยนออกไปเลยฮะกลัวชิบหาย ก็จำได้แบบ เมื่อก่อนจะไป บ้านพ่ออยู่ที่นนทบุรีแถวหมู่บ้านบางบัวทอง2ใช่ไหมตอนนั้นเด็กมากเลยอะประมาณแบบมัธยมต้นอย่างเงี้ย อาจจะเล่าแบบย้อนไปย้อนมาหน่อยนะเพราะแบบนึกได้ก็เล่าอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ มันจะเป็น ห้องเก็บของ แล้วก็ในห้องเก็บของอะมันจะมีไบก้อนอะขวดนึงขวดยาวประมาณเนี้ย ว่าถ้าเวลาใครซื้อไบก้อนเนี่ยยาฉีดแมลงสาบมันก็จะยาวแบบประมาณเนี้ยเนาะ พอเปิดไปปุ๊บเจอแมงสาบเว้ย ฉีดแบบปูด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 มีหมดขวดนะกูอัดเต็มขวดเลยอะเอาให้แม่งแบบมึงไม่ตายให้มันรู้ไปฉีดแบบอาบยาฆ่าแมลงอะ แค่แมงสาบตัวเดียวคือแบบฉีดบ้าบอคอแตกมากเลยท่านผู้ชม ก็ฉีดฉีดฉีดแล้วก็ปิดประตูก็แบบใจแม่งเต้นแบบตึกตึก ตึกตึกแบบ เอ้ยแม่งเอ้ยแบบเหี้ยกลัวก็กลัวไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ไหวว่ะ พอเปิดประตูออกมาแม่งก็ตายเว้ย เยี่ยมเลย แล้วก็เรื่องถัดมา เคยแบบ เกือบโดน พูดง่ายๆเกือบขับรถไปเสยตอม่อสะพานตายห่าก็เพราะแมงสาบมาแล้ว เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนนั้นน่ะอยู่บ้านเช่า แล้วก็ เราก็ไม่รู้นะว่ามีแมงสาบอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ขับรถไปเว้ยแล้วก็แบบ ตัวเชี่ยอะไรมันบินผ่านหน้ามาเพราะว่าเราขับรถมันจะมีแบบม่านบัง ม่านบังรถใช่ไหมบ้านบังรถอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่บนหัวเงี้ยนะ มันก็จะแบบบินแบบฟู่ฟู่รอบสองรอบอะ ไอเราก็เปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ เปิดเสร็จปุ๊บ ก็นึกว่ามันอาจจะ เล็ดลอดหลุดออกไปแล้วเว้ยไอสัตว์แมลงสาบแม่งเสือกฉลาด แม่งไม่ออกเว้ย แล้วก็แบบ มาเจออีกทีนึงอ่ะโอ้โหแม่งสยองเหมือนตอนเด็กเลย ก็เปิด อันนี้มันจะเป็นม่านบังแดดใช่ไหมมันก็จะอยู่ข้างหน้าเราอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ข้างหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนแรกมันอยู่ข้างบนมันก็พับดิบดีเราก็เลยดันมันลงมาก็ฟึบ โอ้โหหนวดแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กเชี่ยระยะเผาขนเลยก็ตกใจดิ ก็แบบโห แม่งเกือบเสยตอม่อตายห่าแล้วก็แบบ ขับรถไปข้างหน้าประมาณไม่ถึง100 เมตรมันจะมีปั๊มอ่ะอยู่ซ้ายมือ ก็เลยขับรถไปจอดในปั๊มเว้ย แล้วก็แบบคือเราไม่ได้เติมน้ำมันไงแล้วก็ไปจอด ตรงพื้นที่โล่งอ่ะก็เปิดประตูทุกบานเลยแบบปึ๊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 บมีประตูกี่บานกูเปิดหมด เปิดหมดเลยแล้วก็แบบ ตอนนั้น มันเอาอะไรไปเขี่ยวะ เอากล่องกระดาษทิชชู่ไปเขี่ยมันก็ไม่ไปเว้ยก็เลยแบบไปคุ้ยหลังรถอ่ะ เจอแบบ ไอเนี่ยที่มันเป็นธูปอะแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากมันเป็น แผ่นบางๆเหมือนแผ่นกระดาษอะ ถามใกล้ๆไม่มีกระดาษวะมันจะเป็นแผ่นบางๆบางๆเหมือนเนี้ยเหมือนทาโร่อะมันอาจจะบางกว่านี้หน่อยนะก็ มันก็แบบแม่งกวนตีนอะมันก็อยู่ตามคอนโซลหน้ารถอย่างเงี้ยมันก็เดินไปเดินมา ก็เลยเจอปุ๊บมาเอาไปปัดมาเร็วมึงจะออกไม่ออกคุยกับมันเว้ยคุยกับมันมึงจะออกไม่ออกฮะ ปัดปัดฟึบพอมันฟึบเสร็จปุ๊บ มันอยู่ฝั่งคนนั่งหน้ารถไงพอมันลงมาปุ๊บตรงนั้นมันเป็นท่อน้ำพอดีปิดประตูปุ๊บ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 ปิดอย่างรวดเร็วเลยกลัวแม่งบินเข้ารถเว้ย แล้วก็ ออกจากรถไปแล้วก็แม่งเอ้ยใจแม่งเต้นเหงื่อตกหน้าซีดเลยกู พอมาหลังจากเหตุการณ์นั้น เป็นที่ล่าสุดเลย ที่แม่ง Amazing มากเลย ก็เช่าคอนโดพ่ออยู่ใช่ไหม ตอนนั้นก็ สมัยปีที่แล้วอ่ะก็ไปเล่นแอปแชทแล้วก็ไปเจอหนุ่มสิงคโปร์ก็เลยคุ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 ยแบบจีบจีบดูใจกันอยู่ แล้วก็ตอนนั้นอะวิดีโอคอลกันอยู่เว้ยเราก็บอกเขาว่าเนี่ยมีแมงสาบในห้องน้ำเชี่ยแบบหุยเห็นแล้วแม่งยังขนลุกอยู่เลยตัวเท่านี้ เรารู้ไหม หนุ่มสิงคโปร์มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าให้เราอะไปต้มน้ำร้อนเว้ย แล้วก็เอาน้ำร้อนอะไปราดแมงสาบไอเราคิดในใจไอ้เชี่ยกว่าแม่งจะราดโดนแมงสาบมันคงจะลวกผิวกูสุกก่อนอะไรอย่างงี้ ก็เลยตัดสินใจเอา เชลไดไอที่มันฉีดมดฉีดปลวกฉีดแมงสาบอะ เหมือนเล่นไล่จับกับ แมลงสาบนิดนึงแบบซ่อนแอบซ่อนแอบเว้ย feel เงินกูเอาหมอนมาเป็น sample เลย อันนี้เป็นประตูใช่ไหม เป็นประตูเว้ยเปิดประตูมาปุ๊บอันน่าฉีดฟืดอาบเลยฮะอาบให้แม่งทั่วห้องน้ำเลยฮะเสร็จปึ้งปิดประตูแล้วก็หันไปคุยกับหนุ่มสิงคโปร์ มันจะออกมาอีกไหมเนี่ย you I รู้สึกว่า I กลัวมากเลยก็คุยกับมันแบบภาษาอังกฤษกูก็กากด้วยนะก็คุยคุยคุย แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว you เอารอ I แป๊บหนึ่ง ก็เปิดประตูอีกเว้ยตึ้งเปิดมาเสร็จปุ๊บ เชี่ยมันอยู่ตรงหน้าประตูเกือบขอบประตูแล้วมันจะออกมาแล้วคิดในใจฉีดชีชีชูฟูดฟูดฟูดฟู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 กูอัดแม่งหมดขวดได้ก็อัดหมดขวดอะ แล้วแมงสาบมันเหมือนมันจะบินไว้ก็อัดอีกชู ฟูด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  มึงเอ้ย คิดในใจหรือว่าเชลไดมันจะ ฆ่าแมงสาบไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะหลอนที่เหี้ยเลย ตอนนั้นก็แบบเฮ้ยเชลไดมันไม่แรงพอวะทำไมมันไม่ตายวะ ฉีดอยู่อย่างนั้นอ่ะเปิดไปปิดประตูอ่ะอาจารย์เอฉีดปูดปิดปึ้งอาจารย์เอฉีดปูด อยู่ประมาณ10 กว่ารอบ จนพื้นห้องน้ำอ่ะมีความรู้สึกว่ายาฆ่าแมลงนี้อาบแม่งเต็มพื้นเลยช่างแม่งเลยเดี๋ยวค่อยขัดทีหลังเลยอย่างเงี้ย แล้วก็คืนนั้นไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยเว้ย <laughs> ปิดประตูปิดตายเลยแล้วก็นอนแบบสภาพอย่างนั้นน่ะหน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน แล้วก็วางสายไป พอตื่นเช้ามาปุ๊บ แมงสาบก็นอนแอะนอนหงายตัวป่องตายห่าคาห้องน้ำ ต้องมานั่งกู้ศพอีกนะฮะ ลำบากกูอีก แล้วก็มีเรื่องเนี้ยเพื่อนมันเคยเล่าให้ฟัง มันก็เคยอยู่หอพักอยู่ ตอนที่ <laughs> ไอ้ที่แม่งฮาคืออะไรรู้ป่ะท่านผู้ชม มันบอกว่าก็มีปีเตอร์น่ะ มันมาเยี่ยมเยียนเว้ยพอมันมาเยี่ยมเยียนเสร็จปุ๊บ มันบอกว่ามันใส่มูสทาผมอะสารพัดอะน้ำยาล้างจานชโลมแม่งลงไปเลยชโลมแบบ ทั้งมูสทั้งสเปรย์ฉีดผมให้ผมแข็งทั้งน้ำยาล้างจานทั้งแชมพูผสมแม่งทุกอย่าง แล้วก็มันก็ตายอยู่ในนั้นใช่ไหมแล้วก็เขี่ยศพมันลงไปที่ระเบียงเว้ยแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอพวกเพื่อนๆมันมาเยี่ยมเยียนอีกเลยคิดในใจโอ้ย แมงสาบมันจะโง่วะ มันจะยอมโง่ให้แบบ ให้เราแบบไปล่ามูสล่าอะไรอ่ะมันวิ่งเร็วจะตาย จะนึกว่าเพื่อนมันต้องมีความสามารถมากเลยนะเว้ย แล้วเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้าย กรี๊ดแบบโอ้โห นึกว่าไปเล่นสวนสนุกที่ดรีมเวิลด์ หรือว่าไปเล่นยูนิเวอร์แซลที่สิงคโปร์โอ้โหมันเสียวมัน สุโค่ยมันสยองชี้เชี่ยเลย ตอนนั้นก็ย้อนกลับไปที่ หอตรงซอยเซ็นทรัลบางนาอีกที่เดิม ก็มี แมงสาบมันเดินเดินอยู่ในห้องเว้ย พอมันเดินเดินเสร็จปุ๊บ มันก็บินเว้ยไอเราแม่งก็แบบแม่งเอ้ย มันบินบินบินแล้วก็ไอเราก็กรี๊ดไปทีนึงกรี๊ดแบบอ้า กรี๊ดแบบโอ้โหบ้านแตกอะจริงๆห้องข้างๆแม่งไม่ตกใจก็ถือว่าดีละ มันก็ไปเกาะผ้าห่มเว้ยแล้วเมื่อก่อนผ้าห่มอะที่ใช้มันจะเป็นแบบผ้านวมเหมือนที่เราไปนอนที่โรงแรมอะผ้านวมแบบผืนใหญ่ๆยาวๆอะ โอ้โห มึงช่างกล้ามากมึงปีเตอร์มึงบินขึ้นผ้าห่ม ตอนนั้นก็ไม่เหลืออะไรแล้วว่ะตอนนั้นมี ไม้อะไรวะ น่าจะแบบ ที่โกยขยะกับไม้กวาดก็มีอยู่2อย่างก็เลยคุยกับมันเว้ย บอกว่า เฮ้ยมึงไม่ออกจากผ้าห่มกูจะฟาดแม่งให้ตายคาผ้าห่มเลยนะเว้ยมันก็ออกเว้ย มันก็แบบแล้วก็แบบกระโดดขึ้นเตียงไปรอบนึงกระโดดลงมาแล้วก็แบบกรี๊ดกร๊าดแล้วก็อยู่เงี้ยอ้าแล้วก็แบบกระโดดไปกระโดดมาอยู่บนที่นอนแบบ คือเหนื่อยอ่ะแค่แมงสาบตัวเดียวมึงทำกูเหนื่อยขนาดนี้แม่งเหมือนแบบวิ่งจากปากซอยอุดมสุขไปม.ราม 2เลยเวอร์วังปะ แล้วกว่ามันจะออกไปนะแบบโอ้โห คุยกับมันแล้วคุยกับมันอีกมึงไม่ออกไปดีๆตีตายนะ ก็แบบพยายามเอาไม้กวาดฟาดมันไว้ฟาดแบบปุ๊บอย่างนี้เลยแม่งไม่โดนเว้ยแม่งหนีเก่งชิบเป่งเลย แล้วไล่ตีตีตีเหมือนในหนังการ์ตูนที่แบบทอมแอนด์เจอรี่มันไล่ตีแบบฟุบฟับฟุบฟับตีตีตีอย่างนั้นน่ะตีก็ไม่โดนวิ่งไปวิ่งมาจนมันเหนื่อยแม่งไม่รู้แมงสาบมันเหนื่อยหรือไงแต่กูโคตรเหนื่อยเลย มันก็เรดาร์มันก็เดินแบบเอื่อยๆเอื่อยๆอยู่ที่พื้นเว้ยปีเตอร์ เราก็เลยแบบ มึงไม่ขึ้นที่โกยดีกูตีมึงฟาดให้มึงหงายตึงคาห้องเลยนะเว้ยกูเริ่มโมโหนะอะไรเงี้ย คนอะไรคุยกับแมงสาบก็รู้เรื่องด้วยเว้ยก็ฉันน่ะสิก็ฉันน่ะสิ ก็เลยกวาดมันเสร็จปุ๊บ อีรอบเดิมเลยฮะ เปิดประตูมุ้งลวดปุ๊บ อัลโหลโห สู่โลกกว้างอันไกลโพ้น ดู ตอนนั้นจำได้เลยว่าโยนทั้งที่โกยทั้งแมงสาบออกไปภายใน2วินาทีอ่ะเปิดประตูปุ๊บ1 2ฟึบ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  แล้วมันก็ไปออกจากชีวิตข้าพเจ้าเสียที แล้วมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเหรอ ที่จะเจอแล้วแม่งหลอนๆอ่ะ เหมือนก็เคยเล่าไปตอนคลิปเก่าๆแล้วนะ แต่อ่านแบบว่าท่านผู้ชมอาจจะคงแบบไม่ค่อยได้ดูคลิปในช่อง YouTube ย้อนหลังอะเนาะ เดี๋ยวเล่าซ้ำก็ได้ ช่วงนั้นน่ะ ประตูระเบียงเนี่ย ออกไปอะมันก็จะเป็นแบบ เป็นระเบียงกว้างเลยใช่ไหม ก็ตากพงตากผ้าได้แบบโอ้โห จะตากเป็น100ตัวก็ยังได้ แต่ตอนนี้คือไม่กล้าตากแล้ว ไม่รู้ว่าแมงมุมแม่งมาจากไหน หุยแมงมุมตัวสีน้ำตาลอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ หุยจะพูดแล้วแม่งก็ขนลุกเลยว่ะ หุยดูดิ ขนลุกเลยอ่ะ คือไม่รู้ในกล้องมันเห็นไหมเนี่ย หือพูดแล้วแบบ ไปเล่าให้แม่บ้านฟัง ตัวเท่าครึ่งฝ่ามืออะ แต่ว่าตัวแรกอะมันอยู่ในห้อง ไม่รู้มันเข้ามาไงเนาะ แล้วก็มีกล่องอะไรพวกเนี้ย ตอนนั้นซื้ออาหารเสริมมาก็จะมีกล่องนี้ใช่ไหม ก็ไม่รู้จะอะไรไปจับเว้ย ก็แบบวันเนี้ยคว่ำลงไป แล้วมันก็เข้าไปในกล่อง เราก็เลยหุบกล่องเนี่ย แล้วก็โยนมันออกไปที่ระเบียงมันก็เลยรอดตาย แต่ตัวที่สองเนี่ย นึกแล้วแม่งยังแบบ เอ้ย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ มันก็ถึงคราวที่มันจะต้องจบชีวิตในห้องน้ำอะไรอย่างงี้นะ มีตัวนึงเป็นตัวลูกมัน ก็ไม่รู้จะจับมันยังไงอะวะ มันแบบมันวิ่งเก่งอะ วิ่งไปวิ่งมา แต่แม่บ้านบอกว่าแมงมุมมันหิวน้ำ มันจะมา น่าจะมาช่วงหน้าร้อนนะ ตอนหลังนี่ก็เลยแบบ พวกตามท่อระบายน้ำก็ไม่รู้จะเอาหินที่ไหนมาวางไง ก็เลยไปซื้อหินขัดตัวมา4ก้อน เอามาทำอะไรรู้ไหม เอามาวางทับฝาท่อ คิดว่าเฮ้ยแมงมุมมีพลังวิเศษแบบไอรอนแมน มึงแบบทะลุขึ้นฝาท่อมาได้ด้วยความหนักหน่วง2ก้อนเลยนะเว้ย มึงออกมาได้ มึงออกมาเลย ตอนนั้นก็เอาไม้ขัดส้วมแบบฟาดแมงมุมฟุบตายไปเลยฮะ ถ้าเป็นแมงสาบก็คงฟาดตายเหมือนกันนะ กลับกลายไปว่าตอนนี้ถ้าเกิดเจอไอ้2ตัวนี้ที่แม่งแบบกลัวที่สุดในชีวิต กลัวจนแม่งขึ้นสมองจนแม่งเลิกกลัวไปแล้วแบบคิดในใจแบบมึงมาดิ กูเป็นนักมวยนะเว้ย กูมวยพร้อมคุยกับมึงไม่รู้เรื่องอะ มึงตายคาตีน ตายคามือแน่นอนอะไรอย่างงี้ เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณตัวเอง ที่สามารถเอาชนะความกลัวได้เว้ย ชัยชนะต้องเป็นของเรา เป็นเรื่องเล่าส่งท้ายปี 2020 แล้วกันนะจ๊ะท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้า คลิปต่อไปใหม่ จะทำคอนเทนต์แนวไหน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ